สวัสดีครับ The System นะครับ สุนัขถูกเลี้ยงมานับพันปี บางครั้งก็เป็นสุนัขที่เฝ้ายาม บางครั้งก็เป็นสุนัขล่าสัตว์ บางครั้งก็เป็นสุนัขที่เป็นสัตว์เลี้ยง ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงกล่าวกันว่าสุนัขนั้นเป็นเพื่อนมนุษย์กันมายาวนานแล้ว และเป็นที่รักของหลายๆ คน ขณะเดียวกันนั้นนะครับ ก็มีสุนัขสายพันธุ์ต่างๆ อย่างมากมายนะครับ ที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ และมีมากันอย่างยาวนานกันแล้วนะครับ ในการพัฒนาสายพันธุ์นั้นนะครับ ก็มีบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มีบางตัวนั้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นมากันเลยทีเดียวนะครับ และใน EP นี้นะครับจะพาคุณไปพบกับสุนัขที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยวัดกันจากน้ำหนักนะครับ ว่าแล้วก็ไปกันเลย ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ บ็อกโดมาสติฟบ็อกโดมาสติฟหรือที่รู้จักกันในชื่อของ French Mastiff นะครับเป็นหนึ่งในสุนัขพันธุ์มาสติฟที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศฝรั่งเศส และมีลักษณะเฉพาะก็คือ หัวที่ใหญ่และลำตัวมีกล้ามเนื้อ และด้วยความสูงประมาณ 58 เซนติเมตรถึง 70 เซนติเมตรนะครับและมีน้ำหนักนั้น 40 กิโลกรัมนะครับบางตัวอาจมีน้ำหนักสูงสุดถึง 62 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับจัดเป็นสุนัขที่ใหญ่แล้วครับและมีผิวหนังหนามาก โดยมีผิวหนังหย่อนคล้อยตามขนาดใหญ่ และมีผิวหนังหย่อนบนใบหน้าและลำคอก็มีผิวหนังด้วย เสน่ห์ของ French Mastiff ก็คือมันมีขนาดใหญ่นะครับ หัวหนักตาเล็กจมูกกว้าง หูหลบสั้น ให้ความรู้สึกที่น่ารักกันเลยทีเดียว เป็นที่รู้กันว่าพวกมันเข้ากับคนได้ง่าย เมื่อได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสม เป็นสุนัขเฝ้ายามที่ยอดเยี่ยม และมีการฝึกฝนแล้วก็จะเป็นสุนัขกู้ภัยที่ยอดเยี่ยมกันอีกด้วย และ French Mastiff นะครับยังเป็นสุนัขที่จงรักภักดีและอุทิศตนให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากสำหรับเจ้าของนะครับ แม้ว่าพวกมันจะมีขนาดตัวใหญ่แต่ก็กล่าวกันว่าเป็นสายพันธุ์ที่เข้ากันได้ง่ายกับสัตว์เลี้ยง และเป็นสัตว์เลี้ยงประจำครอบครัว เกรสไพลินิสเป็นสุนัขขนาดใหญ่ที่สวยงามและมีประวัติยาวนานมาก โดยถูกใช้เป็นยาปศุสัตว์ตั้งแต่ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชโดยเพศผู้นั้นนะครับมีส่วนสูงตั้งแต่ 70-80 เซนติเมตรและน้ำหนักประมาณ 45-73 กิโลกรัมนะครับ พวกเขามีหน้าอกที่กว้าง และก็หัวแคบและก็กระทัดรัดและมีรูปหัวตัววีที่ห้อยลงมาอย่างสวยงาม และนอกจากนี้นะครับยังมีหางยาวมีขนดวงตารูปอัลมอนด์และมีขนตามลำตัวที่สวยงามมากอย่างไรก็ตาม ขนสีขาวนี้อาจปรากฏเป็นสีเทาได้นะครับ ขึ้นอยู่ว่าแสงจะมากระทบอย่างไรนั้น และนอกจากนี้นะครับหูของมันนั้นนะครับ ได้รับการได้ยินที่ดีเยี่ยมเลยครับ ซึ่งทำให้พวกมันนั้นสามารถจดจำผู้บุกรุกและสัตว์อื่นได้อย่างง่ายดายนะครับ หากได้รับการฝึกอย่างถูกต้อง พวกเขาจะจงรักภักดีต่อเจ้าของจึงกล่าวได้ว่าเป็นสุนัขครอบครัวที่ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว สุนัขเลี้ยงแกะอนาโตเลียน สุนัขพันธุ์อนาโตเลียนเชฟเฟิร์ดนะครับเป็นสายพันธุ์สุนัขที่ใหญ่และทรงพลังที่มีต้นกำเนิดในประเทศตุรกีนะครับเป็นสุนัขพันธุ์โบราณที่กล่าวได้ว่ามีอยู่เมื่อประมาณ 6,000 ปีก่อนละครับและเดิมใช้เป็นสุนัขอารักขาในการเลี้ยงสัตว์โดยเพศผู้นะครับมีส่วนสูงถึง 74-81 เซนติเมตรและน้ำหนัก 50-68 กิโลกรัมและขึ้นชื่อในเรื่องของความคล่องตัวและความอดทนแม้จะมีขนาดใหญ่ก็ตามโดยลักษณะของเขานะครับมีหัวกลมใหญ่และคอหนาที่แข็งแรงลำตัวมีสีน้ำตาลถึงสีเหลืองอ่อนอำพันกันเลยนะครับพวกเขายังฉลาดซื่อสัตย์และน่ารักอย่างยิ่งพวกเขาชอบเล่นกับเด็กๆและเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับจึงจำเป็นต้องระมัดระวังในการเล่นกับเด็กๆด้วยนะครับเพราะสุนัขพันธุ์นี้อารมณ์เขาแปรปรวนง่ายนะครับอาจทำเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ นาโปลิตันมาสติฟหรือที่รู้จักกันในชื่อของสุนัขต่อสู้ขนาดใหญ่ที่มีถิ่นกำเนิดในอิตาลีเป็นสุนัขขนาดใหญ่ที่มีความสูงตัวผู้นั้นอยู่ที่ 65-75 เซนติเมตรและน้ำหนักนั้นอยู่ประมาณ 60-70 กิโลกรัมทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวนะครับโดยสามารถมีน้ำหนักได้ถึง 90 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวซึ่งเทียบได้กับน้ำหนักเฉลี่ยของสุนัขหนึ่งที่เรียกว่าสุนัขที่ใหญ่ที่สุดในโลกว่ากันว่าสุนัขต่อสู้เคยมีอยู่ในกรุงโรมโบราณนะครับและเชื่อกันว่าเนเปิลมาสติฟเป็นผู้สืบทอดเชื้อสายมาจากสุนัขต่อสู้ในยุคนั้นมีหน้าตาย่นผิวหย่อนคล้ายนะครับหัวแบนกว้างจมูกใหญ่และมีขนตามลำตัวสั้นและหนาแน่นนอกจากนี้นะครับยังมีชื่อในเรื่องของน้ำลายไหลอีกด้วยเนื่องจากลักษณะนิสัยที่มั่นคงนะครับนาโปลิแทนมาสติฟจึงสามารถเลี้ยงโดยฝึกเข้ากับสังคมตั้งแต่เนิ่นๆได้เช่นเดียวกับสุนัขเฝ้ายามอื่นๆแต่ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เลี้ยงใหม่ๆนะครับ ลีออนเบอร์เกอร์นะครับเป็นสุนัขที่มีขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งชื่อตามเมืองลีออนเบิร์กนะครับในประเทศเยอรมนีใบหน้ามีสีดำนะครับและมีขนยาวปกคลุมและมีลักษณะค่อนข้างคล้ายกับสิงโตนอกจากนี้นะครับยังมีกล้ามเนื้อร่างกายที่สมดุลนะครับตัวผู้สูงประมาณ 75 เซนติเมตรและหนักถึง 54-77 กิโลกรัมและเมื่อเทียบกับใบหน้าสีดำอันโดดเด่นนะครับตัวก็ถูกปกคลุมไปด้วยขนสีน้ำตาลแดงหรือสีครีมหนายาวกันน้ำได้นะครับลีออนเบอร์เกอร์นี้นะครับยังเป็นหนึ่งในสุนัขที่มีขนาดใหญ่นะครับที่เหมาะสมกับสุนัขที่จะเลี้ยงในบ้านอีกด้วย คอเคเซียนนะครับสุนัขพันธุ์คอเคเซียนเชฟเฟิร์ดนะครับมีต้นกำเนิดในภูมิภาคคอเคซัสนะครับและเป็นหนึ่งในสุนัขสายพันธุ์ขนาดใหญ่นะครับที่แต่เดิมมีคุณค่าสำหรับการเลี้ยงในการดูแลสัตว์นะครับเพศผู้โดยประมาณจะมีเฉลี่ยสูงถึงประมาณ 70-90 เซนติเมตรนะครับและหนักถึง 50-80 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวตัวโตจะหนักประมาณ 100 กิโลกรัมก็มีนะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าพวกมันนั้นแข็งแกร่งมากนะครับเนื่องจากกระดูกและกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่และการต่อสู้อย่างกล้าหาญนะครับเมื่อออกพาออกไปเลี้ยงสัตว์นะครับและครอบครัวของเขานั้นหรือเจ้าของของเขานั้นตกอยู่ในอันตรายนะครับและสามารถทำงานได้แม้อยู่ในพื้นที่ที่หนาวเย็นกันเลยทีเดียวมันมีความฉลาดมีอิสระสูงและมีนิสัยไม่เกรงกลัวนะครับแต่ก็ว่ากันว่านะครับสามารถนั้นเลี้ยงเป็นสุนัขครอบครัวได้นะครับหากได้รับการฝึกที่อย่างเหมาะสมตั้งแต่อายุอย่างน้อย ไอริชวูฟฮาวเป็นสุนัขที่มีตัวใหญ่และมีความสูงมากที่สุดในบรรดาสุนัขที่อยู่ในสายตาฮาวนะครับซึ่งมีความสามารถในการติดตามเหยื่อและอย่างรวดเร็วด้วยสายตาอันยอดเยี่ยมนะครับมีความสูงประมาณ 81 เซนติเมตรและหนัก 53-84 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับมันเป็นหนึ่งในความสูงของร่างกายที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยบางคนอาจจะมีความสูงแค่ 100 เซนติเมตรแค่นั้นโดยสุนัขพันธุ์นี้นะครับมันมีพื้นเพมาจากไอซ์แลนด์นะครับมันมีประโยชน์ไม่เพียงแต่สำหรับสุนัขล่าสัตว์เท่านั้นแต่ยังมีประโยชน์ในสุนัขที่ปกป้องสัตว์เลี้ยงนะครับจากหมาป่าเป็นหลักและเป็นสุนัขต่อสู้ในสงครามอีกด้วยมีหัวและปากกระบอกที่ยาวและมีแขนขาที่ยาวนะครับและแข็งแรงซึ่งช่วยให้วิ่งเร็วในขณะล่าเหยื่อนะครับในทางกลับกันมันเติบโตช้ามากนะครับและต้องใช้เวลากว่าประมาณ2 ปีกันเลยทีเดียวจึงจะโตเต็มที่ นิวฟาวแลนด์นะครับสุนัขตัวนี้มีชื่อว่านิวฟาแลนด์นะครับเนื่องจากมีต้นกำเนิดมาจากเกาะนิวฟันแลนด์ทางฝั่งตะวันออกของแคนาดาเป็นสุนัขขนาดใหญ่ที่เติบโตมีขนาดใหญ่เท่ากับสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกล่าวกันว่านะครับตัวผู้นั้นสูงประมาณ 70 เซนติเมตรและมีน้ำหนักระหว่าง 65-80 กิโลกรัมในอดีตนั้นได้รับการยืนยันว่าเคยมีน้ำหนักมากถึง 118 กิโลกรัมกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับโครงกระดูกของมันยังกล่าวว่าแข็งแรงนะครับมากกว่าอิงลิชตาติสอีกนะครับซึ่งเรียกว่าสุนัขที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วว่ากันว่าแข็งแกร่งกว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่อื่นๆนอกจากนี้ยังมีหัวที่ใหญ่และหนักมากอีกด้วยคอแข็งและหน้าอกหนาอยู่แล้วลักษณะเด่นของนิวฟันแลนด์ก็คือขนหนายาวมีสีน้ำตาลเข้มนะครับและสีดำปกคลุมที่หัวหากคุณต้องการเป็นเจ้าของคุณจะต้องรับการดูแลรักษาเขาเป็น อย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามพวกเขานั้นเข้ากับคนง่ายและฉลาดมาก ตอบสนองต่อเสียงของเจ้าของได้อย่างรวดเร็วและไวต่อเสียงนะครับ และสามารถฝึกฝนได้ง่าย ทิเบตันมาสติฟนะครับทิเบตันมาสติฟเป็นสุนัขขนาดใหญ่ที่มีถิ่นกำเนิดในที่ราบสูงทิเบต ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุนัขเฝ้ายามและสุนัขล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยมมานานแล้ว ความสูงประมาณ 66 เซนติเมตรและน้ำหนักประมาณ 64-85 กิโลกรัม เจงกิสข่านซึ่งครั้งหนึ่งนะครับเคยสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ก็คือจักรวรรดิมองโกนั่นเอง ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ทวีปยูเรเซียว่ากันว่านะครับเขาเดินทางไปทางทิศตะวันตกพร้อมลูกสุนัขที่แข็งแกร่ง แล้วก็สุนัขที่แข็งแกร่งอันนี้ประมาณ 30,000 ตัวกันเลยทีเดียว แต่ในช่วงไม่นานมานี้นะครับ ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ให้มีนิสัยที่อ่อนโยนนะครับ แต่เนื่องจากที่มีความตื่นตัวสูงและมีรูปร่างที่ขนาดใหญ่นะครับ จึงไม่เหมาะสมสำหรับมือใหม่ที่จะเลี้ยงเขา โทสะอินุเมื่อพูดถึงโทซาอินุนะครับ มันเป็นหนึ่งในสุนัขสายพันธุ์พื้นเมืองในประเทศญี่ปุ่น และเป็นหนึ่งในสุนัขที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยความสูงเฉลี่ยนะครับ 62-82 เซนติเมตร และน้ำหนัก 60 กิโลกรัมนับถึง 90 กิโลกรัม ตัวใหญ่นะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 100 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวทำให้เป็นสุนัขที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดังที่เห็นได้จากข้อเท็จจริงนะครับว่ากันว่ามันเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์นะครับและสุนัขพันธุ์มาติฟที่มีขนาดใหญ่ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ เพื่อวัตถุประสงค์ในการผสมพันธุ์กันนั่นเอง นอกจากนี้นะครับมันต่างจากสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ๆอื่นๆนะครับ ที่สามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงได้ พวกมันมีสัญชาตญาณที่ต่อสู้ที่แข็งแรงมากนะครับ จึงไม่แนะนำให้ไปผสมพันธุ์โดยทั่วไป เซนต์เบอร์นาร์ดนะครับเซนต์เบอร์นาร์ดนะครับซึ่งสร้างค่อนข้างโด่งดังกันไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวรวมถึงประเทศไทยกันด้วยเป็นสุนัขขนาดใหญ่พิเศษมีต้นกำเนิดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์และได้รับการขนานนามว่าเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเพศผู้นั้นมีส่วนสูง 71-76 เซนติเมตรและมีน้ำหนักตัวนั้นนะครับ 64 กิโลกรัมถึง 91 กิโลกรัมกันเลยทีเดียว สำหรับตัวที่มีขนาดใหญ่นะครับ เคยหนักถึง 166 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับ เดิมทีพวกมันนั้นนะครับ ถูกใช้เพื่อปฏิบัติการกู้ภัยในเทือกเขาแอลนะครับ เนื่องจากมีร่างกายที่แข็งแรงและมีล่ำสันนะครับ และสามารถเดินทางไกลในหิมะได้หลายกิโลเมตร ด้วยความอดทนสูงมากมีนิสัยที่เป็นมิตรและอ่อนโยน เมื่อได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสม พวกมันจึงสามารถเลี้ยงไว้เป็นสุนัขบ้านที่เงียบสงบและเป็นมิตรกับเด็กๆอีกด้วย ความจริงที่ว่านั้นมันเป็นสุนัขที่เฝ้ายามที่ยอดเยี่ยมยังเป็นสุนัขอาจเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมพวกมันนั้นถึงเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก เกรทเดนนะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมเนื่องจากมีรูปร่างและนิสัยที่มีเสน่ห์มีความสูงโดยเฉลี่ยนะครับ 76 ถึง 100 เซนติเมตรและก็เหมือนกับไอริชวูฟฮาวโดยบางตัวมีความสูงประมาณ 100 เซนติเมตรกันเลยทีเดียวและมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 50 ถึง 90 กิโลกรัม สำหรับตัวผู้นั้นนะครับอาจจะมีหนักถึงประมาณ 90 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวเกรทเดนได้รับการพัฒนาให้เป็นสุนัขล่าสัตว์นะครับแต่ตรงกันข้ามรูปร่างขนาดใหญ่และลักษณะของสุนัขล่าสัตว์ตัวนี้นะครับมีบุคลิกที่ขี้เล่นและสุขาวมากนะครับพวกเขายังมีความน่ารักมีเสน่ห์และชอบมีใช้เวลากับครอบครัวจึงสามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงได้ เบอร์โบเอลเป็นสุนัขสายพันธุ์มาสติฟที่มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดและมีต้นกำเนิดจากประเทศนั้นนะครับโดย น้ำหนักของมันนั้นอยู่ที่ประมาณ 90-100 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวส่วนสูงนั้นอยู่ที่ 60-70 เซนติเมตรหากเป็นตัวที่ใหญ่นะครับก็จะมีน้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัมและได้เชื่อว่าเป็นสุนัขหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเดิมทีมักถูกใช้เป็นสุนัขเฝ้ายามนะครับแต่ด้วยประวัติของแอฟริกาใต้นั้นมันมีอดีตที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อันโหดร้าย แม้ว่าพวกมันจะจงรักภักดีกับเจ้าของแต่ก็มีอิสระและหัวรั้นมากทำให้พวกมันเชื่องได้ยากทำให้พวกมันกลายเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่กล่าวได้ว่ายากสำหรับมือใหม่ในการที่จะเลี้ยง English Mastiff นะครับเมื่อพิจารณาจากน้ำหนักแล้วนะครับ English Mastiff สุนัขพันธุ์รักษาความปลอดภัยที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศอังกฤษถือเป็นสุนัขที่ใหญ่ที่สุดในโลกและสุนัขที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแม้ตัวเฉลี่ยนั้นน้ำหนักอยู่ที่ 68 กิโลกรัมถึง 110 กิโลกรัมและมีส่วนสูงมากกว่า 75 เซนติเมตรและว่ากันว่านะครับตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับเคยหนักกันถึง 142.7 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวมีลักษณะเด่นคือหัวแบนหนักหูรูปตัววีจมูกและปากสีดำนะและมีขนสั้นและสีทองหลากหลายเฉดนะครับสีน้ำตาลอ่อนก็มีสีเทา English Mastiff นะครับมีความฉลาดมากเป็นสุนัขเฝ้ายามโดยธรรมชาติไม่ค่อยเห่าแต่สัมผัสได้ถึงภัยคุกคามนะครับทำให้พวกเขานั้นมีประโยชน์มากในกรณีฉุกเฉินอย่างไรก็ตาม English Mastiff นะครับหรือที่รู้จักกันใน Old English Mastiff ถือเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดสุนัขสายพันธุ์หนึ่งของโลก จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสุนัขสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหากใครมีสุนัขสายพันธุ์อื่นๆนะครับที่มีก็แนะนำกันเข้ามานะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก่อนจะจากกันในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ